อันเนี้ยมันคือ ฝักขี้กา มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ คือมันจะเหม็นเขียว แต่ถ้าไผบ่มัก ก็จะบ่มักกินเลย หลายคนถามว่า ยายขา เป็นหยังยายกักตัวคือเบิ่งคือมีความสุขแท้คะ หนูนี่ยังบ่ทันได้เป็นเลย มีแต่คนว่าให้นั่นนู่นนี่ เขาว่าให้เฮา มันไม่ใช่ความทุกข์ของเฮานะคะ มันคือความทุกข์ของเขา เอ้ย กลับมาแต่กรุงเทพฯ อย่าไปอยู่ใกล้เขานะ เขาอาจจะเป็นโควิดนั่นนู่นนี่ เขาทำถูกแล้วนะคะทุกคน เขาทำถูกแล้ว แม่นแล้ว เขาต้องบอกลูกบอกหลานเขาอย่างนั้น แจ๋วไม่โกรธเลยนะ คือเขาสอนลูกสอนหลานเขาถูกแล้ว รู้สึกกลัวไว้อะดีที่สุด ตอนนี้อะเฮาบ่ฮู้หรอก ไผเป็นหรือไผบ่เป็น เฮากลัวกันไว้อะมันถูกแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะ มีคนเอาแนวแซ่บมาส่งอีกแล้ว แนวแซ่บของหมู่แจ๋ววันนี้ก็คือนี่ค่ะ ปลาจ่อม ปลาจ่อมกับบักเขือ แต่ว่าความแซ่บของเฮาอะจะสิ้นสุดแค่ตรงนี้ไม่ได้ เฮาจะต้องไปเก็บผักกลับมากัน ไปค่ะทุกคนค่ะ
พริกสดนะคะทุกคนค่ะ กินปลาจ่อมขาดบ่ได้เลยก็คือพริกสด เฮาจะเก็บพริกสดไปประมาณ 10 เม็ดค่ะ
ตะไคร้
นะคะทุกคนค่ะ ตะไคร้ที่งัวยำมุ่นอุ้ยปุ้ย ไอ้ต้นก็เลยตัดใบมันทิ้งให้มันแตกใหม่ เฮาก็สิเก็บตะไคร้ไปใส่ปลาจ่อมกันค่ะ
ระหว่างทาง
นะคะ เฮาก็แวะเก็บบักนาวจักสองสามหน่วยไปติดบ้านไว้จ้า นี่มะนาว ลูกใหญ่มาก ใส่ล่ะเนี่ย แนวแซ่บหนึ่งค่ะ ยอดข่าเบิ่ง แต่ว่าอันเนี้ยมันเริ่มแก่แล้วนะ อ๋อ มันมีอยู่สองอัน อีกอันหนึ่งอ่อนอยู่ เอาอันอ่อนๆแล้วกัน แล้วก็โน้มมันลงมาแบบนี้ นี่นะคะ นี่ เฮาก็สิเอา เออ มันเริ่มแก่แล้วล่ะ มันบ่อ่อนแล้ว นี่ อีกแนวแซ่บหนึ่งของเฮา นี่คือผักนะคะที่หมู่แจ๋วจะกินกับปลาจ่อมในมื้อนี้ แต่ว่าที่พิเศษก็คือหมากลิ้นไม้ มื้อนี้หมู่แจ๋วสิบ่กินดิบ เขาเจ้าบอกว่าให้เอาไปผัดกับน้ำมัน มันสิแซ่บ ไปค่ะทุกคน เฮาต้องลอง เฮาต้องลองค่ะ
นี่นะคะ
เขาบอกว่าให้เราอะเอามาหั่นให้เป็นชิ้นบางๆแบบนี้ก่อน ตอนแรกนะคะ ใส่น้ำมันลงไป จากนั้นเอากระเทียมใส่ลงไปค่ะ ผัดพอหอมๆพอนะ ของเฮาลงไปเลย แบบนี้ อ่ะ คนไปสักพักหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนค่ะ ไป เราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story ค่ะ มื้อนี้หมู่แจ๋วสิพาทุกคนมากินแนวแซ่บ วันนี้พี่ทิพย์นะคะ ฝากปลาจ่อม ฝากปลาจ่อมกับอีแม่มาให้ นี่คือปลาจ่อมค่ะ ปลาจ่อม กินกับหยัง บักลิ้นไม้ บักลิ้นไม้ผัด เขาว่าแซ่บก็ลองผัดเบิ่ง มีพริกสด บักเขือ ดอกข่า มีหอม มีกระเทียม มีตะไคร้ อ๋อ
อ มีแต่แนวแซ่บๆเด้อ มื้อนี้หั่นตะไคร้ลงไปก่อน นี่ คือแบบอยากเฮ็ดให้เบิ่งนะ ว่ากินจั่งใด หั่นตะไคร้ลงไปนะคะ นี่ หั่นลงไปแบบนี้เลย แซ่บๆ ย้อนแสงหรือเปล่าเนาะ อันนี้คือหัวหอม หอมแดง นี่ หั่นลงไปแบบนี้ อ่ะ นอกนั้นอย่างอื่นเฮาก็สิกินกับ เฮ้ย กลิ่นหอมมาก เริ่มจากเอาอีหยังคุยก่อนดี โอ๊ย ยังมีอันนี้อีกอย่างหนึ่ง ยังมีอันนี้อีกอย่างหนึ่ง ต้มจืด อ๋อ เฮ็ดจั่งใดจึงเห็นต้มจืด ต้มจืด คือแบบว่าแจ๋วอะเป็นคนที่แบบว่ามักกินอีหยังเป็นน้ำๆ สังเกตแจ๋วจะกินก๋วยเตี๋ยวบ่อยมาก อุ๊ย มีนี่นำ อันนี้คือลูกผักไส้ อะหยังล่ะ มะระ
ผักไฮ
ผักไฮ บ้านตัวเอิ้นผักไฮเหรอ บ้านเขาเอิ้นเคียผักไส้ ผักไส้ มะระ มะระน้อยๆ หาเก็บตามข้างทุ่งข้างทางมีเบิดแถวนี้หั้น อ๋อ กินกับบักเขียก่อน บักเขียก็แบบบักเขียออริจินัล ยายทิพย์ฝากมาให้ นี่ ตุ้ยลงไปในปลาจ่อมแบบนี้ อ๋อย นี่ อื้อหือ อร่อย
ต้องกับบักพริกสดด้วย
กระเทียม พริกสด น่ากินบ่
บ่ เหม็น
<laughs> ทำบาปคนป่วยอีกแล้ว อื้อหือ อร่อย ซดน้ำต้มจืด เป็นคนมักกินอีหยังต้องมีน้ำรองคอนะ อื้อหือ ทุกคน บักพริก ขน บักพริก บักเขีย อย่างงี้ ตุ้ยลงไปในปลาจ่อม ให้มันถืกตะไคร้ แล้วก็หอมแดง นี่ อื้อหือ แซ่บ แซ่บมาก ลองมากินบักลิ้นไม้เบิ่ง เขาบอกว่าบักลิ้นไม้เอาไปผัดนี่มันแซ่บ ไอ้ต้นไล่นก ไล่นกอยู่แบบมื้อ มีกุ้งนำเด้ มันเป็นปลาจ่อมบวกกุ้งจ่อม มันไม่กรอบ แล้วมันก็ไม่ขมแล้วอะทุกคน เอาไปผัดกันมันคือบ่ขม บักพริก หอมแดง แซ่บเว้ย อื้อหือ ดอกข่า อื้อหือ แซ่บทุกอย่าง อื้อหือ ปลาจ่อมนี่ไม่ได้กินโดนแล้ว ไม่ได้กินนานมากๆ มะระ ผักไส้ เพิ่งเก็บมาเลยนี่ เนี่ย ข้างในก็จะเป็นเม็ดมันแบบนี้มันยังอ่อนอยู่ ตุ้ยเข้าไปค่ะ ตุ้ยเข้าไป ตุ้ยเข้าไปโลดนี่ แซ่บ อันเนี้ยมันคือ ฝักขี้กา มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ คือมันจะเหม็นเขียว แต่ถ้าใครบ่มัก ก็จะบ่มักกินเลย หลายคนถามว่า ยายขา เป็นหยังยายกักตัวคือเบิ่งคือมีความสุขแท้คะ หนูนี่ยังบ่ทันได้เป็นเลย มีแต่คนว่าให้นั่นนู่นนี่ เขาว่าให้เฮา มันไม่ใช่ความทุกข์ของเฮานะคะ มันคือความทุกข์ของเขา มีแต่คนฝากของกินมาให้ แซ่บ เฮาก็เลยกักตัวแบบแฮปปี้มีความสุข หาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ไป แคร์คำพูดที่ควรแคร์ดีกว่า เฮากลับมาบ้าน เฮาก็ปฏิบัติตามกฎของหมู่บ้านก็คือกักตัว เฮาก็กักตัว วันที่แจ๋วกักตัวอยู่เนี่ย มันเป็นทางเข้าหมู่บ้าน คนก็ขี่รถผ่านไปผ่านมา เขาก็บีบแตรถามแน่ ยิ้มให้แน่ ตะโกนให้กำลังใจแน่ ตะโกนถามแน่ เคี้ยวบ่ค่อยขึ้นอ่ะ กระเทียม อีกแต่คำหนึ่งก่อน อิ่มละ กินหลายได้ กินข้าวหลายได้มื้อนี้ค่ะ อร่อย แซ่บมากค่ะทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่กดติดตามกดถูกใจให้หมูแจ๋ว แจ๋วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เหมือนแจ๋วเองเนี่ย แจ๋วก็ได้รับพลังบวก รับกำลังใจจากคนอื่นมา แจ๋วก็อยากจะแบ่งปันกำลังใจนี้ให้กับทุกคนด้วยนะคะ อ่ะ ส่วนคลิปหน้านะคะ หมูแจ๋วสิพาไปกินแนวแซ่บอีหยัง อย่าลืมกดติดตาม Moojaew Story ไว้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ